ส่วนเกมในวันเสาร์นะครับก็ยังมีฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งด้วยนะครับเป็นนัดส่งท้ายของฤดูกาลนะครับก็จะปิดฤดูกาลในวันเสาร์นี้ครับสำหรับดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ อืม พูดถึงเกมลีกสูงสุดของบ้านเราในเรื่องของฟุตบอลก็คือไทยพรีเมียร์ลีกอย่างที่ทราบกันดีครับว่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ พี เอ เนี่ย
ครับ
อย่างยิ่งใหญ่จริงๆ ขึ้นบัลลังก์ดับเบิลแชมป์ทั้งถ้วยมูลนิธิไทยคมเอฟเอครับและยังเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับก็ต้อง
แล้วก็ยังมีลุ้นทริปเปิลแชมป์กับ
มี ทริปเปิลแชมป์อีก
ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนะครับเพราะรอบชิงเจอกับการท่าเรือไทย เอฟ ซีนะครับก็ยังคงมีลุ้นอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ ครับผมดังนั้นวันนี้ครับมีเรื่องราวมหากาพย์ของสุภาพบุรุษนักเตะคนหนึ่งแห่งทีมปราสาทสายฟ้าก็คือรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับแต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่า แฟนคลับถ้าหากว่าเห็นหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยคงต้องกรี๊ดดังกว่า ดังกว่ารังสรรค์แน่นอนแต่ว่าจะเป็นใครดังกว่าจริงหรือไม่แล้วก็จะกลายเป็นซุปตาในอนาคตหรือไม่น้องแชมป์พีรพลมีคำตอบในเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมแชมป์พีรพล คุณกำลังชมสกู๊ปพิเศษ ปีประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ เกิดแก่เจ็บและจากไปเป็นวัฏจักรของชีวิตที่ไม่มีใครสามารถกำหนดได้ เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความสุขและเศร้าของคุณรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค สุขที่ได้ทั้งแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกและแชมป์ เอฟ เอ คัพ เศร้าและต้องเสียน้ำตาเมื่อเสียคุณแม่ไปก่อนวัยอันควร เหรียญนั้นมีสองด้าน อารมณ์ของมนุษย์ก็เช่นกัน แน่นอนทุกครั้งที่เขาคิดถึงการจากไปของคุณแม่ ความเศร้านั้นเข้าปกคลุม แต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงหนุ่มน้อยที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต มันก็ทำให้นักบอลประวัติศาสตร์คนแรกที่คว้าแชมป์ไทยลีกห้าสมัย ยิ้มได้แบบสุดใจเหมือนกัน เนื่องจากพ่อและแม่ต่างเป็นคนหน้าตาดี ผมจึงไม่แปลกใจเลยที่น้องไนกี้ที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะตอนที่น้องเกิด คุณรังสรรค์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ชื่อดังของอเมริกาพอดี นี่น่ารักไหมครับ หลายครั้งที่แข่งเสร็จไนกี้ก็จะขึ้นรถบัสของนักกีฬา ซึ่งทำให้หนุ่มน้อยทรงผมเท่นี้ สนิทกับนักฟุตบอลเกือบทุกคน โดยเฉพาะอาอุ้มธีรทรบุญมาทัน ใช่ครับ ในสนามอาจดูแสบ อาจดูโหด แต่นอกสนามเขาเป็นคนรักเด็กมากๆเลยทีเดียวนะฮะ โดยปกติคุณรังสรรค์จะไม่ค่อยอุ้มลูกลงมาในสนาม เพราะขนาดไนกี้ไม่ลงมาโชว์ตัว น้องก็ดังจนมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้ว แต่นัดส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมาเป็นวันสุดพิเศษ แฟนๆบุรีรัมย์ล้วนยิ้มกันทั่วหน้า เพราะได้เห็นลูกชายของคุณรังสรรค์แบบเต็มๆ แต่เอ๊ะปกติมีพลังวิ่งไปทั่วจี๊ดสุดๆ แต่ทำไมวันนี้ดูหงอยๆอ่ะ ลูกชายคุณน้องไนกี้นี่ เป็นครั้งแรกที่คุณมีโอกาสอุ้มน้องลงมาในสนามฮะ
ครั้งแรกครับตั้งแต่เขากำลังจะใกล้ครบสามขวบครับก็นี่เป็นครั้งแรกครับที่เอาลูกลงสนามครับ
ครับ เขาเพราะเขาดังมากนะ คุณบอกผมเนี่ย
คือเขาก็เหมือนกับที่บุรีรัมย์ครับมันก็เหมือนกับ เหมือนเขามาดูบอลตลอดอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นพวกบรรดาอะไรเงี้ยจนเราก็ไม่รู้ว่าคนรู้จักขนาดไหนแต่ว่าไปดูในเว็บก็เหมือนกับมีแฟนคลับของลูกชายอะไรเงี้ย
เออ ปกติคุณบอกเขาเป็นคนพลังเยอะมาก วิ่งนี่เร็วมากนะฮะอายุเท่าไหร่นะ
ก็ อายุสองขวบกับจะเก้าเดือน
สองขวบแต่วิ่งเร็วมาก ผมว่าวิ่งร้อยเมตรเนี่ยไม่เกินสิบห้าวิอ่ะเอาเอาเอางี้ฮะวิ่งแบบจี๊ดมาก
ไม่
แต่วันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับด้วยบรรยากาศที่มันอลังการในวันนี้ วันนี้รู้สึกเขาจะ
เอ่อเขากลัวจริงๆแล้วคือมีแรงกว่านี้ แต่ว่าวันดีวันนี้ตอนที่อุ้มไปแล้ว เอ่อเป็นชุดของมนุษย์สายฟ้าที่เป็นเป็นมาสคอตของบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
หลังจาก มาสคอตทักจากข้างใน หลังจากนั้นก็ลูกผมก็
คือไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยเจอใกล้ๆขนาดนี้มาก่อน
เหมือน เหมือนมีคนเอาแบตเตอรี่ลูกผมออกไปครึ่งก้อน หลังจากนั้นก็เสื่องซึมไปเลยครับ เงียบไปเลย
เป็นวิธีทำให้ลูกสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีระเบียบได้เลย
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยว
จะซื้อไปสี่ห้าชุดตอนนี้
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะจะจะชวนมาสคอตของบุรีรัมย์ไปไปอยู่แถวบ้านนะครับ
พรุ่งนี้ก็ สิบสี่ มกราคม พี่แชมป์ขอ happy วันเด็กล่วงหน้านะครับ ขอให้เป็นคนดีของสังคมครับ
น่ารักดีครับ
ครับ
พี่แมนพาลูกๆไปเที่ยวไหน
ก็คงไม่ได้ไปไหนครับ